สวัสดีค่ะ ภารกิจสนับสนุนสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิธีการจัดกิจกรรมอีเวนต์ค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมอีเวนต์นั้น เป็นเครื่องมือหลักทางสังคมอย่างหนึ่ง ที่สามารถดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายได้ดีที่สุดค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าอีเวนต์กันก่อนนะคะ อีเวนต์คือกิจกรรมการสื่อสารอย่างหนึ่ง ที่มีการกำหนดรูปแบบ ระยะเวลา และสถานที่ที่แน่นอนชัดเจน ซึ่งปัจจุบันเราจะพบเห็นว่าอีเวนต์ถูกนำมาเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างกว้างขวาง อาทิเช่น การออกบูธจัดแสดงสินค้าต่างๆ การจัดงานมอเตอร์โชว์ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดีที่สุดค่ะ โดยสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตากได้ประสบความสำเร็จมาแล้วเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมอีเวนต์ ซึ่งได้แก่ RD Smile และ Smile and Knowledge ค่ะ ในนามของภารกิจสนับสนุนสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก ขอนำเสนอการจัดกิจกรรมอีเวนต์สำนักงานบริการขวัญใจประชาชนค่ะ ขั้นแรก การวางแผน เป็นขั้นตอนที่จะช่วยให้งานต่างๆ ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ในการจัดงานอีเวนต์ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการวางระบบให้ครอบคลุม โดยสามารถแบ่งเป็นขั้นตอนต่างๆ ซึ่งได้แก่ กำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย กำหนดประเภทของกิจกรรมอีเวนต์ กำหนดชื่อ หรือรูปแบบการจัดงานให้ชัดเจน เช่น การจัดงาน RD Smile หรือ Smile and Knowledge สถานที่จัดงานอีเวนต์ควรพิจารณาถึงทำเลที่ตั้ง บริเวณที่ใช้ในการจัดงาน ควรเข้าถึงง่าย และเป็นจุดสนใจของกลุ่มเป้าหมาย ควรมีสัญลักษณ์ บอกทิศทาง และกำหนดไว้ให้ชัดเจน เพื่อป้องกันการสับสน กลุ่มเป้าหมายควรพิจารณาจาก เพศ อายุ ระดับการศึกษา อาชีพ สภาพเศรษฐกิจและสังคม วิธีการจัดงานเป็นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก่อนลงมือปฏิบัติงาน ให้บรรลุวัตถุประสงค์และเน้นคำตอบที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ สอดคล้องกับความคิดรวบยอดของการจัดงาน งบประมาณ การใช้จ่ายงบประมาณ ต้องให้ตรงประเด็นที่สุด เพื่อไม่ให้งบประมาณบานปลายในภายหลัง การกำหนดหน้าที่รับผิดชอบ ให้พิจารณาจัดสรรบุคลากร โดยคำนึงถึงความสามารถ ศักยภาพของบุคคล เช่น ฝ่ายศิลป์ ฝ่ายช่าง ฝ่ายประสานงาน เป็นต้น การประชาสัมพันธ์งานอีเวนต์ควรแบ่งออกเป็น2ช่วง ได้แก่ ก่อนจัดงานอีเวนต์ และภายในบริเวณงาน การประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า เปรียบเสมือนการสร้างบรรยากาศ และบอกกล่าวกลุ่มเป้าหมาย ข้อมูลควรสั้นง่าย สื่อความหมายได้ดี ง่ายต่อการจดจำ โดดเด่นและสะดุดตา ขั้นตอนที่ 2 การออกแบบงาน การออกแบบงานอีเวนต์เป็นหัวใจสำคัญ ให้งานดูโดดเด่น เป็นที่สนใจของผู้เข้าชม จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายด้วยกัน เช่น ฝ่ายศิลปกรรม ฝ่ายช่าง ฝ่ายบริหาร ซึ่งการออกแบบงานอีเวนต์แบ่งได้ดังนี้ การออกแบบโครงสร้างได้แก่ เวที ซุ้มประตูเข้างาน บูธ เต็นท์ และอุปกรณ์ต่างๆ การออกแบบตกแต่งต้องโดดเด่น สวยงาม และสามารถสื่อความหมายให้ผู้เข้าชมได้ชัดเจน การออกแบบสื่อกิจกรรม เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และการนำเสนอ เช่น การเล่นเกม การตอบปัญหา หรืออาจมีการสาธิตกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับเนื้อหาการจัดอีเวนต์ การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการจัดงานอีเวนต์ ต้องจัดหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เช่น อุปกรณ์หลักในการจัดสถานที่ การติดตั้ง การตกแต่ง แสง สี และเสียง การลงมือติดตั้งสื่อต่างๆ การตกแต่งและติดตั้งวัสดุอุปกรณ์ ต้องทำให้เสร็จและทดลองใช้ก่อนวันเปิดงาน ขั้นตอนที่ 3 การนำเสนอ เป็นการแสดงเนื้อหาหรือสื่อต่างๆ ซึ่งโดยทั่วไปประกอบด้วย พิธีเปิด เป็นกิจกรรมเริ่มแรกที่แสดงถึงความพร้อมเพรียงในการจัดงาน สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมในพิธีเปิดคือ เครื่องขยายเสียงคุณภาพดี คำกล่าวรายงานสำหรับประธานในพิธี ของที่ระลึกสำหรับแขกผู้มาร่วมงาน การนำชมกิจกรรม หลังพิธีเปิดเสร็จสิ้นลง คณะผู้จัดงานนำประธานและผู้เข้าร่วมงาน เดินชมตามจุดสำคัญต่างๆของงาน มีพิธีกรบรรยายถ่ายทอดความรู้ที่จะแสดง ตลอดจนให้คำแนะนำหรือตอบคำถาม เพื่อที่จะทำให้ผู้เข้าร่วมงาน รู้สึกมีความเป็นกันเอง และมีความประทับใจในการเข้าชมงาน ขั้นตอนที่ 4 การประเมินผล มีความสำคัญต่อการจัดงานต่างๆ เพราะการประเมินผล สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพและผลสำเร็จของงาน เพื่อจะได้ให้เห็นถึงจุดเด่นจุดด้อยนำไปแก้ไขปรับปรุงในการจัดงานครั้งต่อไป โดยสามารถประเมินได้จากกลุ่มผู้จัดและผู้เข้าชมงาน ด้วยวิธีสังเกตการณ์สัมภาษณ์ และใช้แบบสอบถามเป็นต้น ในการจัดงานอีเวนต์หัวใจหลักที่สามารถดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายก็คือ การออกแบบงานที่มีลักษณะโดดเด่น แปลกใหม่ ชัดเจน มีแสง สี เสียงที่มีคุณภาพ และพิธีกรที่สามารถดำเนินรายการได้ดี แก้ไขสถานการณ์ได้ทันต่อเหตุการณ์ เห็นไหมล่ะคะ การจัดงานอีเวนต์ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเลยค่ะ คุณเองก็สามารถทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Flashdance.